โต อาภุคโต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ นัตถิเม สะระณัง อัญญัง พุทโธ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน พุทธัง เม วันทะมาเนยะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา
กาเยนะ วาจายะ วะ เจตะสา วา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ นัตถิเม สะระณัง อัญญัง ธัมโม เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน ธัมมัง เม วันทะมาเนยะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา
กาเยนะ วาจายะ วะ เจตะสา วา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง ธัมโม ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ
นัตถิเม สะระณัง อัญญัง
สังโฆ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน สังฆัง เม วันทะมาเนยะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา
กาเยนะ วาจายะ วะ เจตะสา วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ
เอานั่งฟังเด้อ นั่งธรรมดา สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พุทธบูชาครู ธรรมบูชาครู สังฆบูชาครู พุทธบูชาคุณธรรม ธรรมบูชาคุณธรรม สังฆบูชาคุณธรรม Vanditvā sabbabuddhānaṃ sabbaguṇamahesinaṃ pāde ca ācariyassa pādaṃ makhānadassanaṃ bhūmesu ceva saggesu brahmadeve mahiddhike kāhāmipi parikkamaṃ saddhāya buddhasāsane sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Buddhagāravatā dhammagāravatā saṅghagāravatā bidāmāndāgāravatā ācariyagāravatā buddhaṃ ārādhanānaṃ dhammaṃ ārādhanānaṃ saṅghaṃ ārādhanānaṃ buddhaṃ pasiddhi me dhammaṃ pasiddhi me saṅghaṃ pasiddhi me buddho dhammo saṅgho siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ siddhi kāriyāya tathāgato siddhi tejo jayo niccaṃ siddhi lābho nirantaraṃ siddhi buddhaṃ siddhi dhammaṃ siddhi saṅghaṃ sārapat siddhi bhavantu me āgāsa siddhi lābho mahābhogo mahātejo mahāpañño piyo nāgakhandhaparittaṃ piyaṃ mama na jāreti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ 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 ข้าแต่พุทธเทวดา ธรรมเทวดา สังฆเทวดา ปรัตนังเทวดา สัตตะขึงเทวดา บริวารเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้น พุทธกายสิทธิ์ เทวดารักษาวันก็ดี เทวดารักษาเดือนก็ดี เทวดารักษาปีก็ดี เทวดารักษาทิศก็ดี และเทวดารักษาทิศตะวันออกก็ดี เทวดารักษาทิศตะวันตกก็ดี เทวดารักษาหัวนอนและปลายตีนก็ดี เทวดารักษาวันอังคารก็ดี เทวดารักษาวันพุธก็ดี เทวดารักษาวันพฤหัสก็ดี เทวดารักษาวันศุกร์ก็ดี เทวดารักษาวันเสาร์ก็ดี เทวดารักษาวันอาทิตย์ก็ดี เทวดารักษาวันจันทร์ก็ดี สุทธินังเรวะศักดิ์สิทธิ์รุทธวหัง จะกล่าวถึงแม่ธรณีที่เหยียบพื้นปฐวีชมพูนี้ ขออัญเชิญทุกนางเข้ามาช่วยเหลือพิธีอัญญสิทธิ์กายสิทธิ์ของข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหา ได้มาแต่งขันขอยอขันขึ้น เพื่อมาขอเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันอังคารที่ 16 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้บอกก็ขอเป็นเทพภูมิเทวดาอีพ่อเด้อ อีพ่อชัยเอ้ย มื้อนี้ลูกเต้าได้มาหาแล้ว มื้อนี้ตามคำเรียกร้องแล้ว งวดบ่หนึ่งว่าสิเอาตัวนั้น มันผัดบ่ไปให้ซะ บัดนี้ลูกเต้าหลานมาหาอีพ่ออีแม่บ่ได้ลืมเด้ เพราะว่าลูกเต้าก็มีภาระของลูกของเต้า สร้างไว้แล้วก็สิไปทางใหม่ แต่มื้อนี้มันสร้างบ่ทันแล้วอยู่ ก็สิได้กลับมา ยากนำอีพ่ออีแม่เทพภูมิเทวดาทั้งหลายนี่ละ มื้อนี้ลูกเต้าสิมาขอเลขท้ายเด้อ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สามตัวบนและสองตัวล่างนี่แหละ งวดประจำวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 ขอมนต์พ่อมนต์แม่บรมครูเทพภูมิเทวทั้งหลายผู้ข้าขออนุญาตไปวาง เข้ามาวาง เข้าพิธี ให้ลูกให้เต้าเด้อ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ฟังเด้อไทย ดวงตาไทยนอนป่าทั้งวันหาและกาบสร้อยสิย่อให้แก่ไทยกับทั้งองค์แก่นไทยเทวราชอินตาให้ยิบสองลงมาโปรดภายคนไต ให้ไหลลงมาใต้โลกาลงลุ่มว่าเห็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สามตัวบนและสองตัวล่าง งวดประจำวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 ได้จริงแท้แน่นอน นะอังคะสุริยเมตตาโมเลขยตพุสันตังทายะอัญญันตังอาคัจเฉยะอาคัจเฉยหิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุตตมารสายินิติเทโมสาลีลามาเตตินาโมชนะนกตินากาลาสายนะกุตมนามหานาคาอิเตนะกะลีอิตินะกะโลโส อายนะกุตมาลีติติเตโมโชนะมะกะนาสัตตายนะกุมะกะลีมนตมนาวตินะกะราพุทธาราภุขานิมนต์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 เด้อ นิมนต์นิมนต์นิมนต์ อุตตมราสัตตายนะอุตตมาลีอิตินะกะโลโสยนะกุมาตาติเตนะโมตเสยนะมุขราสยนะกะราปโตโรตมรติตาราสายนะตา องค์พุทธปัญญามหาเตตาพุทธมาราสายนะอาติอิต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 ิอูอูอายนะกะลากะติติเชโสโสโสมาสิติกะลาสียนะโสยนะคุธมหาจิเตนะกะโลโสโตหาลาลาอุลาบตาบาลาบสิจจนะโสมาห่วงมาไล่บ่ไข่บ่เลิกเนาะ มาหาอีกแล้วติลูกเอ้ย
มาละปู่
มาหาตะกูยะเนกูละบ่ได้หลับบ่ได้นอน จักไผเป็นไผละตึงตังตึงตังยอด ตัวอยากได้อีหยังล่ะว่าที่หาอยากได้อีหยัง
อยากได้อัน
ยาสิตาโวชา ฮะ อยู่ว่าสันตาเว้าชัดๆ โด หากูได้ยินนำ
ขอเลขสามตัว สองตัวนำปู่นี่
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ แนวกูมาก็ให้กูชัดๆ หูกูก็บ่ดี อีอีอูยานาตา อาจารย์นะกะสิเชโชโอเจลากะตาหูสีติโอสุมาลาสตา สียานาคุลา อามุดเข้าไปหูมึงดู อามุดเข้าไปว่าเขาสิว่าจังไหนมาตัวไหนนะ สี กูสูงจันนะกูสูงตะวันจีจีโจโซโซโซ โห หก หก หกมา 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 โอ้ อาจารย์ตา หก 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 651 651 651 651 651 นะ 651 65 แล้วให้ได้กินได้ทานได้สร้างนะลูกนะ 651 51 ได้แล้วให้ทานหาเด้อ ได้แล้วให้ทานหาเด้อ
สาธุ
เห็นกันเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาอีหยังมันคือตัดไปจังซั่น
651 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 651 651
ช่วงนี้ค่อยสิไปว่าไม่เอาเนาะ หันหน้าคุยกับพี่กับน้องจะไปเนาะ โอ้
651 651
อ้าว อีแม่ สวัสดีครับ โอ้ ว่าสิบ่เห็นหน้าอีแม่ที่สะดอก
หลายสายไง ได้เห็นปู่ ปู่ได้เว้าได้ยินกับปากกับหูเลย จะมันคักหลาย
จ้า
สาธุ สาธุ
ควายมาบัดนี้มันคือเป็นซีเรียสเนาะ ก็เลยวางสิ
เขาบ่ขึ้นไปทางศาลาติมื้อนี้ อยู่นี่เลยติ
สิไปเยอะแม่ แต่สินั่งอยู่นี่แหละมื้อนี้ บ่ไปไสดอก มันห่มอยู่ บ่ไปไสดอก มันห่มอยู่ บ่ได้ถิ่มนี้ แต่ลูกเต้าก็มีภาระของลูก ก็บอกไว้แล้วว่าวันที่ 13 ลูกสิมา ทีแรกพิธีว่าสิเฮ็ด
ปู่ว่า
บ่าย 3
ปู่ว่าบ่าย 3
แล้วว่าสิเฮ็ดบ่าย 3 ตัดสินใจแล้วว่า บ้า มันเคยเฮ็ดเที่ยงก็ต้องเที่ยงนะ
ผู้ข้าก็ได้มาแต่เช้า
เออ ดีแล้ว อีแม่ได้มาทันพอดี
จ้ะ
คิดฮอดเด้ออีแม่เด้อ คิดฮอดเบิดทุกผู้ทุกคน
ได้เบิ่งพุทธะลงมาเลยเห็นฮอดเพิ่นลงมาตอนเพิ่น
บ่ โอ้ สาธุ สาธุ
เห็นแล้วตอนเพิ่นลงมา
สาธุ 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 เพิ่นให้เพ่งๆ ติมื้อเนี่ย
โอ้ มาอย่างพอเว้ย
เออ เพิ่นให้เพ่งๆ คือ
ให้ก็บ่ว่าเพิ่นดอก เพิ่นให้โลด
บอกค่อยก็บ่ได้
สิได้สร้างอยู่เด้
บ่ได้ให้
คันเว้าค่อยลูกหลานก็บ่ได้ยิน
สิได้สร้างอยู่เด้
ให้ได้สร้างเด้อปู่
งวดนี้สิได้สร้างอยู่เด้
ลูกเต้า สาธุ ใจดิ อันจักสิหามาจังใดมาสร้าง คันว่าอาศัยเพิ่งปู่นี่นั่น
งวดนี้สิได้สร้างอยู่
บ่เพิ่งบุญญาบารมีปู่ก็บ่ได้แล้ว
เพิ่นบอกว่าสิได้สร้างอยู่
จ้ะ
ได้แล้วให้กินให้ทานให้สร้างหาแน่ ขอพาข้าว
สาธุ
ขอพาข้าวพาเดียวเท่านั้นล่ะ มาให้เพิ่นแน่ มื้อเลขสิออก ผู้ใดอยู่นี่เฮ็ดให้ปู่ได้เนาะ
มื้อเลขสิออกเฮ็ดได้เด้อผู้อยู่
ก็บอกเพิ่น เออ แล้วเราจะบอกว่าเอาอุยินเนี่ยดีๆ ว่า หาพาข้าวพาเดียวเท่านั้นนะ ให้กูนะมื้อเลขออก
สาธุ สาธุ 651 651 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 651
บ่ขอหยังหลาย ขอพาเขาพาเรื่องหาเยอะ
ได้นี่เด้อปู่เอ้ย เด้อตนปู่เพิ่น เพิ่นมานอนนำสังขารนะ
เขาเห็นตัวจริงแล้ว
ปู่เอ้ย
มันก็ เอ้ย อา เอ้ย เอ้ย อี อุ ทะ อี ที อี อู อา มะ จี เท โว รา จี ที
เบิ่งโทรศัพท์ก็ได้เด่น
ให้มันผ่านๆ ไป เรื่องมันผ่านๆ ไปนะ เรื่องมันบ่วุ่นให้ไปกองไว้ทางพุ้น บัดนี้สิสร้างอย่างเดียวเด้บัดนี้
สาธุ
บัดนี้สร้างอย่างเดียว สิแปลงทางสว่างให้ บางครั้งมันวุ่นมันวาย มันวุ่นมันวาย มันเฮ็ดให้คนเห็น เฮ็ดให้โลกเห็นซะก่อน บัดนี้ให้สร้างอย่างเดียวนะบัดนี้นะ
สาธุ
สร้างอย่างเดียว
สาธุ สาธุ
ได้สร้างนะปู่ให้ได้แล้ว
651 651 เด้อพี่น้องเด้อ 651
ฟังเพิ่นเว้ากับพ่อปู่นาคนั่งสวนกันอยู่นี่ ครับ เพิ่นก็อยากเว้านำ พ่อปู่นาคอยากเว้านำ
แม่ขอ
ถืกแล้ว
มีคนปู่เว้าโลด
วัดพ่อมาก็ได้
ลูกเต้าอยากฟังปู่เว้า
ตัวนี้ก็ได้ เท เท เท
ลูกเต้าเฮ็ดอันใดบ่ถืกบ่ควรก็ให้ปู่บอก ปู่ผ่านปู่นาคนี่ล่ะ ผ่านปู่นาค
ปู่นาค
เต้าก็อยากรู้จักเฮ็ดอันใด
อยากรู้จักเฮ็ดอันใดบ่ถืก
จังใดบ่ถืกบ่ควรอันใด ลูกเต้าก็ขอโทษขออภัย สิ่งที่มันมองบ่เห็นลูกผู้ขาก็
มันวุ่นวาย เพิ่นว่ามันวุ่นวาย
ไปก็อย่าถืออย่าซ่าลูก
มันวุ่นวาย
โอ้ย ปู่เอ้ย
มันวุ่นวาย เพิ่นบ่อยากให้มันวุ่นวาย เพิ่นอยากให้เงียบสงบ อยากให้มันอยู่ในศีลในธรรม มันมีบุญมีงานก็มีตึงถึงตึงเชิงไปเรื่องของโลก
จ้ะ
เฮ็ดได้ทำได้ แต่ว่าบ่อยากให้คนกับมนุษย์สาโลกทั้งหลายมันวุ่นวายกัน นะ บ่ให้มาเถียงหั่นความนั่นความนี่ อันนั้นอันนี้ บ่ให้มีขมมีส้มมีในมีหวานมีหั่นบักเวอร์จุงสิบ่เอา เออ บ่เอา ให้สร้างซะบัดนี้ พ่อให้สร้างแล้วเด้อ
สาธุ
พ่อให้สร้างแล้ว เฮ็ดให้ทำให้สร้างให้แล้ว
ดีเด้อปู่เอ้ย
651 เนี่ย บาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง
สาธุ
651 เนี่ย บาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง มันสิไปล็อกไว้ไสกูก็สิมันออก 651 เนี่ย
สาธุ
บาฟ้าไว้ก็บ่ฟังติปู่ค่ะ
โอ้ ขะน้อยขอ
อ่ะ
ให้ เอาพ่อซัก ปู่ย่าตายายไปซื้อ 651 ให้แน่นี่ เอาล่ะ เอาไปบูชา โอ้ย แม่เอาไปเองก็ได้ดอก
651 บาฟ้าไว้ก็บ่อยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย
ขอ
ออกแทงงวดนี้
ให้ค่ะ ค่า 651 ปู่ย่าตายายเด้อ ปู่กับย่าผู้ละพัน เป็น 2,000 พอดี
สาธุ ตอนนี้เพิ่นให้ไปซื้อเด้อ ให้แม่ครูรับผิดชอบ ได้แล้วเอามาสร้าง ซื้อสามตัวให้เพิ่นโลด 651 เออ เอามาสร้าง
เพิ่นบ่มักอันนี้หลีล่ะปู่เพิ่น
มีบ่ผู้ใดสิร่วมนำเพิ่นนี่ มีบ่นี่ ซื้อมาถวายเพิ่นเลยนี่
แต่ในกิจเพิ่นน่ะอีแม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักความวุ่นวาย
จ้า
บ่อยากเห็นเป็นนั่นเป็นนี่ อยากให้อยู่เหมาะๆ แม่ๆ
นี่ครับ
ทางนี้มันสิสร้าง มันสิสร้างแล้วอยู่
มาพอ
อยู่ห่าง
ผมยังอยากขอโทษครับ
ยังอ่ะ
มาร่วมเนี่ย มาซื้อถวายสร้างเลยนี่ นำเพิ่นเนี่ย
เหลือตนปู่
เอาไปเอาเงินนำหมอหันอีแม่ 10,000
เออ ติ
บ่มีก็ได้ขอดเกี่ยวหาให้
แล้วปู่คือให้
เหลืออยู่ 10,000 เอาจ้างไปหาก็สิเฮ็ดจังไดเนาะ
ขอโทษ
โอ้ สาธุแม่ อันนี้สมทบ คุณยายเพิ่นสมทบเด้อนี่เด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ผมยังอยากขอโทษหลายๆ ครับ
นั่นล่ะก็เลยให้เพิ่น
ยังมาหาพญานาค
เฮ้ย ให้เพิ่นนะ บ่มีก็ได้ไปขอด
บ่ได้มา
เห็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ว่าเห็นแล้วบ่
ผู้ขาเคยได้
เอ้า พี่น้องคะ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อ 651 นะคะ ล็อกไว้ไสก็ออก พี่น้องคะ ล็อกไว้ไสก็ออกเด้อพี่น้อง จัดหนักจัด